สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกะ อืม ดูท่าทางน่าจะกระติกจุ่มค่ะ <laughs> คนที่เขาบอกมา อันนี้เราได้มานะคะ จากคนคนเราคนรู้จักค่ะ เออเขาบอกว่าเอาไปค่ะโหลจุ่ม ซึ่งมันดูไม่ใช่เนาะ มันเป็นกระติกจุ่มนะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไร ก็เลยถามว่ามันเป็นโหลจุ่มอะไร เขาบอกไม่รู้เหมือนกันซื้อมามันเป็นแบบนี้ ก็เลยไม่รู้ มาดูกันดีกว่าข้างในมีอะไร โอ้โหลจุ่มของใช้หรือเปล่า เพราะอันแรกมาจะเป็นที่ติดโทรศัพท์ เป็นหน้าตาแบบน่ารักมากเลยนะ โอเค อืม ไม่รู้ว่าจะเก็บดีไหม แต่ว่าเก็บดีกว่าเนาะ น่ารักดี อันต่อมา หัวใจ เอ้ย หัวใจตะไบเล็บ เก็บ เพราะเผื่อได้ใช้ คุโรมิทุกคน อันนี้เก็บแน่นอน ไม่ ถ้าไม่เก็บก็เผื่อเอาไปให้คนอื่นค่ะ อู้เป็นยางมัดผมนะ อันนี้ให้พี่ใช้ได้ เก็บหืมอุ้ยปีหน้ามาได้ไหม เฮ้ย หวีได้ แต่มันอันเล็กอะอ๋อ อันนี้หวีตุ๊กตาได้ทุกคน เออ เก็บ แต่เก็บทุกอย่างเลยนะตอนนี้เอ้ย เราไม่ชอบบอมบอมบูลินอะอันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ให้พี่สาวแล้วกัน อยู่ตรงโต๊ะเขาพอดีเอาวางไว้ให้แล้วกัน ยังไม่หมด อุ้ยสร้อย แต่เราไม่ชอบอะเราเอาให้พี่สาวแล้วกัน เดี๋ยวเอาไว้ให้พี่สาวนะ เพราะเราไม่ชอบค่อยเท่าไหร่ จะหมดแล้วเพลงอู้หวีอีกแล้ว เราไม่ชอบอะเราไม่ชอบหวีสีเนี่ย เก็บ ไม่เก็บ เอาให้พี่ซินเจีย อันสุดท้ายนี้หมดแล้วเอ้ยทุกคนเราเปลี่ยนใจเอาอันนี้ให้พี่เจียดีกว่า เพราะว่าพี่ซินเจียเขาชอบนะคะ อันสุดท้ายจะเป็นกิฟต์เราไม่เก็บ ไม่เอาไม่ชอบ โอเคที่เราเก็บมีแค่นี้เอง บ๊ายบาย